วันนี้ BennySz ขอเสนอเทคนิคลับที่ไม่ลับอีกต่อไปคัมภีร์การเป็นสุลต่านง่ายๆด้วยงบน้อยสุดๆ นี่เลยร้าน Maru Shop ร้านบริการเกี่ยวกับ Roblox ที่ผมนั้นไว้วางใจ ไม่ว่าจะเป็นบริการเติม Robux ระบบ ID Pass และระบบ VIP แถมยังมีบริการกด game pass map ต่างๆ มากมาย ที่จะทำให้คุณนั้นประหยัดเงินได้ระดับ ultimate ใช้บริการได้แล้ววันนี้ทั้งแฟนเพจและเว็บไซต์ เอโยสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยที่ชื่นชอบการหายใจทางจืดทุกๆคนทุกๆท่านฮะ วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Monster Hunt Simulator นี่คือ Simulator น้องใหม่ไฟแรงหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่รู้สึกว่าจะมีน้องๆ คนไทยหลายคนเล่นเจ้า map นี้อยู่เยอะพอสมควรแล้วก็โอเคแหละ มีน้องๆ แนะนำมาด้วยนะครับ แต่น้อยมากเลย ผมไม่ได้สนใจนะตอนแรกต้องยอมรับตรงนี้เลย แต่พอผมได้ลองเข้ามาในเกมเท่านั้นแหละท่านผู้ชมฮะความคิดผมนั้นเปลี่ยนไปเลย เพราะว่ามันเหมือนกับเจ้า map Weapon Fighting Fighter Simulator อะไรนั่นมากๆท่านผู้ชมฮะมันเหมือนยังกับแบบแพะกับแกะเลยมันเหมือนมากท่านผู้ชมฮะจนไม่แน่ใจว่าวิธีการเล่นเนี่ยมันเหมือนกันเลยหรือเปล่า เอาละเดี๋ยวมาดูกันฮะว่าวิธีการเล่นเนี่ยมันจะเหมือนกันหรือเปล่านะ เราจะเริ่มต้นยังไงดี เราจะเริ่มต้นด้วยการโจมตีในเรื่องของ monster ก่อนถูกไหมก็คือเกมนี้คือเกมล่า monster ท่านผู้ชมฮะซึ่งผมต้องการที่จะมี weapon ก่อน ก็คือต้องมีอาวุธก่อนอย่างนั้นเหรอถ้าเกิดเราอยากมีอาวุธฮะเราก็แค่มาสุ่มที่ตรงนี้ ราคาไข่ฟองละ 60 พอดีเป๊ะเลยโอเค เปิดมาดูซิว่าจะได้อะไรมากล่องหยิงหยางได้ในเรื่องของดาบไม้ <laughs> ดาบไม้ 35% เหรอ damage 12 โอเค กด equip มาครับ ตอนนี้ผมใช้ดาบไม้แนบอยู่ที่หลังผมแล้วท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าดาบไม้อันนี้นะฮะมันจะเจ๋งแจ๋วแค่ไหน ลองโจมตีดู เอาจริงๆไหมท่านผู้ชมฮะ เอฟเฟกต์อลังการพอๆกับเจ้า map Weapon Fighting Simulator หรือ Fighter Simulator อะไรสักอย่างแหละ ผมอาจจะพูดชื่อ map ผิดไปนะครับ แต่ต้องบอกตรงนี้เลยว่า Animation เนี่ยเท่พอๆกันเลย ผมยอมรับเลยครับว่าแอนิเมชันเท่มากๆ ซึ่งแน่นอนท่านผู้ชมฮะว่าการที่เรามาโจมตี monster หรือว่ามาล่าเจ้า monster เนี่ยก็เพื่อที่จะหาเงิน ซึ่งมันฟังดูจะโหดร้ายทารุณไปหน่อย แต่มันจริงท่านผู้ชมฮะและผมไม่แน่ใจว่าเราจะได้อะไรจาก monster ไหมนอกจากเงิน แต่ถ้าเกิดเราสังเกตดูนะครับผมจะได้ในเรื่องของสกุลเงินสีม่วงตรงนี้มา สกุลเงินสีม่วงตรงนี้น่าจะสื่อถึงวิญญาณหรือเปล่ามันคืออะไรอ่ะผมขอดูในเรื่องของ game pass หน่อยสิใช่แล้วท่านผู้ชมฮะไอ้เจ้าสีม่วงอันนี้มันคือวิญญาณของ monster ที่เราไปล่ามานั่นเอง จะว่าไปเข้ามาในหน้าร้านค้าแบบนี้แล้ว ก็ต้องซื้อ <laughs> เอาล่ะ เราจะเริ่มซื้อจากอะไรที่จำเป็นก่อนเลยท่านผู้ชมฮะ super magnet เหรอ game pass แม่เหล็ก โอเค ราคา 400 Robux เป็นแม่เหล็กที่แพงมาก ๆ เลยนะ มันน่าจะคุ้มค่าท่านผู้ชมฮะ อย่างน้อยเราไม่ต้องเดินไปหาเงินหาทองให้ไกลตัว มันสามารถที่จะดูดเงินเข้าตัวเราได้เลย แล้วก็ double coin ฮะ อันนี้จำเป็นมาก ๆ ท่านผู้ชม เงินคูณ 2 ราคา 400 Robux เหมือนกัน อันนี้ต้องซื้อ แล้วก็นี่ฮะ วิญญาณคูณ 2 ราคา 400 Robux อีกเช่นกัน ไม่ซื้อก็จะกระไรอยู่ แล้วก็นี่เป็น Double XP EXP เอาไว้ทำอะไรอ่ะเจ้า map นี้แต่ว่าราคามันแพงมากนั่นหมายความว่ามันจะต้องมีประโยชน์มากๆอย่างแน่นอนเลย ในคลิปนี้ผมอาจจะเทพทูไวไปนิดหนึ่งก็อย่าว่ากันเลยนะส่วนที่เหลือเป็น game pass แนวเปิดไข่ในคลิปนี้คงจะไม่ได้เปิดไข่นะครับส่วนอันนี้มีอีเวนต์คริสต์มาสด้วย ซึ่งสามารถที่จะซื้อด้วย Robux ได้ท่านผู้ชมฮะ Ice Crystal Reindeer เหรอ ซึ่งราคา 1,800 Robux ผมว่ามันขี้โกงกันไปหน่อยนะ เอาเราหาอะไรที่มันจำเป็นมากกว่านี้ก่อนได้ไหม อันนี้เป็น booster เจ้า map นี้มี booster ด้วย แต่เป็น booster ที่ราคาแพงมาก เดี๋ยวค่อยซื้อแล้วกัน ซึ่งตอนนี้นะฮะ game pass ผมน่าจะทำงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วถูกไหม แต่จะว่าไปแล้วเนี่ย เจ้า map นี้ไม่มีในเรื่องของ game pass เพิ่ม damage ท่านผู้ชมฮะ ใช่แล้วท่านผู้ชมมันไม่มี game pass เพิ่ม damage นั่นก็หมายความว่าเราก็อาจจะเทพทูได้ไม่ขี้โกงสักเท่าไหร่ถูกไหมเพราะว่ามันไม่มี game pass เพิ่ม damage อะเอาล่ะตอนนี้ผมมีเงินอยู่ที่ 1,000 นะครับ ผมสามารถที่จะกลับมาเปิดไข่ได้ แต่ตรงนี้คืออะไรอะ Weapon Boost อย่างนั้นเหรอ กดตัว E เพื่อที่จะโอ้มันคือการรวมอาวุธเข้าด้วยกัน เฮ้ย อันนี้น่าสนใจท่านผู้ชมฮะโอเคโอเค เดี๋ยวค่อยมาใช้แล้วกันนะ กลับมาเปิดไข่ตรงนี้ครับ มาดูซิว่าเราจะได้ของดีหรือเปล่า โอ้ Iron Sword ดาบเหล็กอย่างนั้นเหรอ ถือว่าใช้ได้ท่านผู้ชม และว้าวเดี๋ยวนะมันคือ 35% โอเคโอเคโอเค ผมไม่แน่ใจว่าเราสามารถใช้ดาบได้ทั้งหมดกี่เล่มนะครับ แต่ถ้าเกิดตามหลักแล้วมันก็ควรจะ 2 เล่ม หรือไม่ก็เล่มเดียวเหรอ ถ้าเล่มเดียวเนี่ยผมว่ามันจะน้อยไปหน่อยนะโอเค ได้ดาบมาประมาณนี้ฮะ ขอดู damage หน่อย damage ที่ได้มาครับ damage สูงสุดคือ 17 อย่างนั้นเหรอ และที่สำคัญฮะท่านผู้ชมเราใช้ดาบได้แค่เล่มเดียว ส่วนอันนี้เป็นสัตว์เลี้ยง สามารถเอาสัตว์เลี้ยงมารวมกันได้เหรอโอ้เดี๋ยวก่อนนะ ผมมีสัตว์เลี้ยง1ตัว และนี่คืออะไรระดับ legend ผมได้มายังไงเนี่ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ผมกดใช้มาหรือยัง summon โอเค ตอนนี้ผมมีสัตว์เลี้ยง 1 ตัวนะครับ ซึ่งมี status อยู่ที่ 66 damage ก็คือมันจะเพิ่ม damage ให้กับเราหรือว่าสัตว์เลี้ยงสามารถโจมตีได้ โอ้ สัตว์เลี้ยงของเราสามารถที่จะโจมตีได้ท่านผู้ชมฮะ และนี่ครับดินแดนถัดไปต้องใช้เงินปลดล็อก 9,800 ส่วนตรงนี้คือบอสท่านผู้ชมฮะ เราสามารถที่จะไปตีบอสได้ครับ และถ้าเกิดให้ผมเดานะ ถ้าเกิดเราอยากจะไปดินแดนถัดไป เราต้องตีบอสตัวนี้ให้ตาย นี่เป็นภารกิจที่ค่อนข้างยากฮะ เพราะว่าผมไม่สามารถที่จะซื้อดาบเทพทรูได้อะแต่ก่อนอื่นครับ ขอซื้อ booster ก่อนแล้วกันนะท่านผู้ชมฮะไม่ไหวแล้ว booster เงินคูณ 2 20 นาทีราคา 130 Robux ซึ่งถือว่าเป็น booster ที่ราคาแพงมากแล้วก็โอเค damage booster อันนี้ขาดไม่ได้ท่านผู้ชมฮะเพราะว่ามันไม่มี game pass คูณ2 damage ไงใช่ท่านผู้ชมฮะไม่มี game pass คูณ2 damage เป็นอะไรที่แอบเซ็งไปนิดหนึ่งนะ เอาล่ะท่านผู้ชมฮะผมรู้สึกทนไม่ไหวแล้วนะครับ ถ้าเกิดผมต้องฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยผมว่าดาบที่ผมมีอยู่ณตอนนี้เนี่ยมันกระจอกมากๆท่านผู้ชม damage แค่ 17 เท่านั้นเอง ผมอยากจะรู้ว่าเจ้าดาบ damage 17 เนี่ยมันสามารถที่จะฆ่าบอสได้หรือเปล่า เอาล่ะ เราจะตีบอสแบบคนเดียวเลยนะครับ มาดูกันว่าเจ้าบอส slime ตัวนี้เลือดจะเยอะแล้วก็จะอึดแค่ไหน แล้วก็ผมสามารถที่จะเอาชนะมันได้หรือไม่ มาดูกันเลือดประมาณ 25,000ท่านผู้ชมฮะซึ่งเราสามารถที่จะจูกได้แบบนี้เหรอ โอ้ เฮ้ยอุ้ยเดี๋ยวนะมันโจมตีโดนด้วยอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ชมฮะเลือดมันเยอะมากเอาล่ะแต่ว่า อุ้ยเดี๋ยวทำไมมันโจมตีวงกว้างขนาดนี้เจ้าบอสตรงนี้ค่อนข้างที่จะโหดมากเอาจริงไหมผมว่าผมไม่สามารถที่จะชนะบอสในตอนนี้ได้อย่างแน่นอนท่านผู้ชมไม่ไหวท่านผู้ชมฮะเลือดบอสมันเยอะเกินไปแล้วก็ถ้าเกิดอยากจะเอาชนะบอสเนี่ยผมก็ต้องมานั่งสุ่มดาบทีละเล่มท่านผู้ชมฮะ โอเคต้องสุ่มทั้งหมด50ครั้งเพื่อการันตีระดับ Legend อย่างนั้นเหรอมันก็แลดูจะไม่ยากเอาละมาสุ่มแบบ50ครั้งท่านผู้ชมฮะเพื่อที่จะการันตีดาบระดับ Legend นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเจ้าดาบ Legend เนี่ยจะ damage เยอะแค่ไหนแล้วจะคุ้มค่าหรือไม่นะครับดูเหมือนว่าผมนั้นจะดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็เลยต้องใช้การันตีแบบ 100% ใช่ไหมโอเคเล่มที่ไม่ใช่สิกล่องที่50มาถึงเป็นที่เรียบร้อยอันนี้คือ Legend แน่ๆถูกไหม และเอ๊ะ โอเคนี่คือ Legend โอเคผมได้ระดับ Legend มาแล้วครับมันคือเจ้าดาบ 1.15% เดี๋ยวมาดูกันว่า damage เท่าไหร่ damage 32มันคุ้มไหม damage 32โอเคเดี๋ยวเราลองมาโจมตีตรงนี้ดูฮะซึ่งโอเคแหละ damage มันเพิ่มขึ้นมาแล้วตรงนี้คืออะไรอะตรงนี้คือโอ้เป็นภารกิจอย่างนั้นเหรอโอ้มีภารกิจตรงนี้ด้วยเพิ่งเห็นนะเนี่ยเดี๋ยวนะโอ้ ถ้าเกิดเรากด level up ฮะมันจะทำการเพิ่ม status ทุกอย่างให้กับตัวเราเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเพิ่มเลือดเพิ่ม damage เพิ่ม blah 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 เต็มไปหมดเลยท่านผู้ชมฮะโอเคกด level up มาตรงนี้ครับและโอ้ เป็นท่า level up ที่เท่มากคือตอนนี้นะครับผมต้องการที่จะขี้โกงเจ้า map นี้ให้มันเยอะกว่านี้ท่านผู้ชมฮะมันมีวิธีอื่นที่จะขี้โกงได้ไหมหรือว่าผมต้องซื้อแต่เจ้ากวางเรนเดียร์ตัวนี้ซึ่งราคามัน 1,800 Robux เลยอะเราจะได้เจ้าสัตว์เลี้ยงตัวนี้มาถูกไหมโอเค 1,800 Robux นะครับเพื่อเจ้า map นี้ท่านผู้ชมมาไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่านะครับแต่คิดว่าคุ้มแหละซื้อเรียบร้อยซึ่งผมจะได้โอ้กวางเรนเดียร์มาที่ตรงนี้ท่านผู้ชมฮะ summon ออกมาเลยครับ damage 40,000ท่านผู้ชมฮะ damage สามารถที่จะโจมตีวงกว้างได้ท่านผู้ชมฮะดูสินี่คือกวางเรนเดียร์ที่โหดมากๆเอาล่ะ ผมว่าอันนี้คุ้มฮะถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้อาวุธใหม่มาแต่ผมได้สัตว์เลี้ยงที่โหดมากๆโอเคงั้นผมคิดว่าผมจะไปดินแดนถัดไปต่อเลยแล้วกันนะครับแต่ก็แน่นอนว่าการที่จะไปดินแดนถัดไปเนี่ยเราต้องจัดการเจ้าบอสก่อนซึ่งแน่นอนท่านผู้ชมอย่างที่รู้กันดีนะครับว่าเจ้ากวางเรนเดียร์ผมเนี่ย damage 40,000 นั่นหมายความว่าสามารถที่จะ one shot เจ้าบอสตรงนี้ได้ถูกไหมลองดูฮะ และ โอ้ มันต้องอย่างนี้ลูกพ่อสุดยอดไปเลยและเปิดกล่องเหมือนกันเดะเลยนะเนี่ยเดี๋ยวนะโอเคเปิดออกมาจะได้อะไรได้ในเรื่องของวิญญาณสีเขียวมาท่านผู้ชมฮะโอเคดินแดนถัดไปราคา 98,000 โอเค ไม่ใช่สิ ดินแดนถัดไปราคา 9,800 ไม่ใช่ 98,000 และดินแดนนี้ก็มีในเรื่องของภารกิจอันใหม่แล้วก็ไข่ฟองใหม่ด้วยท่านผู้ชมฮะซึ่งราคาเริ่มต้นที่ 500 ก่อนอื่นขอเปิดไข่ก่อนแล้วกันฮะ ดูซิว่าดาบของที่นี่จะมี damage เท่าไหร่บ้าง และโอ้ถือว่าโชคดีท่านผู้ชมฮะ เปิดมาถึงก็ระดับ epic เลยถือว่าใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ซึ่งดาบ epic ที่ได้มานะครับ damage 51ท่านผู้ชม ซึ่ง damage น้อยไปหน่อยนะ ซึ่งภารกิจที่ผมได้รับมานะครับ ให้จัดการเจ้า monster 100 ตัว แล้วก็จัดการกับเจ้าวิญญาณต้นไม้อีก 8 ตัว ซึ่งบอกเลยครับว่า easy และตอนนี้ฮะภารกิจทั้งหมดของผมนั้นเสร็จแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภารกิจตรงบอร์ดตรงนี้ก็ complete จนหมดแล้วนะครับ แล้วก็ภารกิจฆ่า monster 100 ตัวก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเช่นกัน และเราจะได้อะไรจากอันนี้ โอ้เดี๋ยว Sword Flying เหรอ คือมันเป็นดาบที่บินได้เหมือนกับเจ้า map นั้นใช่ไหมอ๋อ นี่ไงท่านผู้ชมฮะ โอเค โอเค ระหว่างเจ้า map นี้กับเจ้า map Weapon Fighting Fighter อะไรนั่นแหละ มันเหมือนกันมาก เหมือนกันแบบแพะกับแกะเลยอะเดี๋ยวเราจะลองไปตีเจ้าบอสของ map ที่ 2 ดูท่านผู้ชมฮะ ดูซิว่าเจ้าบอส map นี้จะเลือดเยอะแค่ไหน ซึ่งแน่นอนว่านี่คือบอสปีศาจต้นไม้นะครับ แล้วก็มาลองดูไหวไหมเลือด one shot เหรอ เดี๋ยวนะ ขี้โกงมากท่านผู้ชมและได้สัตว์เลี้ยงน่ารักน่ารักระดับ rare มานะครับ ซึ่งผมไม่ได้สนใจอะไรเลย เดี๋ยวนะมันสามารถที่จะ one shot บอสเลือด 70,000 ได้เลยเหรอ และดินแดนถัดไปฮะ 43,000 โอเค ปลดล็อกเลยแล้วกัน เรียบร้อย <laughs> ทุกอย่างเกิดขึ้นไวมากหลังจากที่ผมซื้อเจ้ากวางเรนเดียร์ตัวนี้มา และตรงนี้มีไข่ใหม่ให้เราเปิดฮะ ราคาฟองละไม่เห็นจะบอกเลยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไข่ฟองละเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวนะท่านผู้ชมฮะไข่ฟองนี้ไม่ได้บอกราคาไว้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าดาบของที่นี่จะมี damage เท่าไหร่บ้างและโอ้ได้ระดับ epic อีกแล้วเหรอ ซึ่งดาบที่ผมได้มาครับ EQ Base มา ดาบระดับ Epic ครับ damage 152 ซึ่ง damage ก็เยอะนะ แต่ถ้าเกิดให้เทียบกันแล้ว ผมว่าเจ้ากวางผมนี่แหละ โหดที่สุดแล้วนะตอนนี้นะ และดูเหมือนว่าภารกิจสุดท้ายนั้นจะเป็นการให้เรานั้นไปตีบอสของเจ้าดินแดนนี้อย่างนั้นเหรอ ซึ่งน่าจะเป็นงูที่ตัวใหญ่มากๆแน่นอนเลย เดี๋ยวมาดูกันท่านผู้ชมฮะว่าเจ้างูตัวใหญ่จะ Dark Web เนี่ยมันจะสามารถต่อกรกับเจ้ากวางเรนเดียร์ผมได้หรือเปล่านะครับ โอ้โหเดี๋ยวนะ มันเป็นงูจริงเหรอเนี่ย <laughs> โอเค หน้าตาอาจจะไม่ค่อยเหมือนงูเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวมาดูกันว่า damage จัดจ้านหรือไม่ท่านผู้ชมฮะบอกเลยครับว่า 2ช็อตเท่านั้น และเรียบร้อย เจ้ากวางเรนเดียร์ผมนะครับ ใช้แค่ 2ช็อตในการโจมตี และแน่นอนท่านผู้ชมฮะว่าดินแดนนี้ผมก็ทำภารกิจเสร็จทั้งหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ งั้นเราสามารถที่จะไปดินแดนถัดไปได้ฮะ ใช้เงินปลดล็อก 180,000 แล้วก็โอเค let's go นี่คือดินแดนโซนที่ 4 ถูกไหมใช่ท่านผู้ชมฮะนี่คือโซนที่ 4 และโอ้เดี๋ยวนะ รู้สึกว่าจะมีแค่ 4 5 6 เหรอ มีแค่ 6 โซนเองเหรอเนี่ย ค่อนข้างที่จะน้อยมากและนี่ฮะ ไข่ราคาฟองละ 20,000 เราจะลองเปิดไหมมา ลองเปิดดูครับว่า damage เท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูกัน เปิดมาปุ๊บ ได้ระดับ normal ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ถ้าให้ดีเนี่ย ได้ระดับ epic เนี่ยผมว่ากำลังโอเคเลยนะ ดาบ epic มันก็ damage ใช้ได้ดีนะ โอเค ระดับ normal ฮะ ซึ่งมาเยอะมาก ซึ่งเจ้าดาบระดับ rare นะครับ damage 294 damage น้อยไปหน่อยนะ และตรงนี้ โอ้ เดี๋ยวนะ ผมต้องชมเชยเลยนะครับว่าเขาปั้นโมเดลได้สวยมากท่านผู้ชม และว้าวเลือด 3 ล้านเลยเหรอ เรียกง่ายๆว่าไม่สามารถที่จะ one shot ด้วยเจ้ากวางเรนเดียร์ได้ครับ เหลือเชื่อมากท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นไม่ต้องคาดหวังเลยฮะว่าเราจะไปสู้กับบอสในดินแดนนี้ได้ ผมว่าไม่ได้ <laughs> ยังไงก็ไม่ได้อะโอเคท่านผู้ชมฮะโดยรวมแล้วนะครับสำหรับเจ้า Monster Hunt Simulator เนี่ยก็ถือว่าเป็น map ที่คล้ายคลึงกับเจ้า map Weapon Fighting Simulator มากๆนะครับใครที่เบื่อ map นั้นแล้วอยากลองเล่นแมปใหม่ซึ่งระบบเหมือนกันเด๊ะๆเลย ลองมาเล่นเจ้า map นี้ได้ครับแต่ถ้าเกิดใครที่ไม่เคยเล่นแมพ Weapon Fighting เนี่ยผมว่ามาลองเล่นแมปนี้ก็ไม่เสียหายนะโอเคท่านผู้ชมฮะถ้าเกิดอยากที่จะลองเล่นเจ้าแมปนี้นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ลองกดเข้ามาเล่นกันได้ และถ้าเกิดอยากจะให้ผมทำ EP 2 ต่อกดไลค์คลิปนี้เยอะๆนะครับและก็แน่นอนท่านผู้ชมถ้าเกิดใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั้นทำคลิปใหม่ๆออกมาด้วยสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆครับอย่าลืมที่จะกดกระดิ่งเพื่อให้คุณนั้นไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครสำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อน See you next time.